สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมตุ้ย แมดทอยนะครับผม วันนี้ผมตุ้ย MADTOY นะ ไม่ได้เอาของธรรมดามานำเสนอ วันนี้ของทุกอย่างของเล่นทุกชิ้นที่ตุ้ย MADTOY มานำเสนอครับ มันต้องเจ๋ง มันต้องเท่ครับ และมันต้องไฮเทคนะครับผม วันนี้ตุ้ย MADTOY ขอนำเสนอ MAD-BOAD เย้ โอ้ยสุดยอดเลยกับ MAD-BOAD นะครับ นี่ไฮเทคจริงๆ ตัวนี้เราสามารถที่จะเดินทาง โอ้โห ไฮเทคจริงๆครับผม สุดยอดมากๆครับ ปั๊บนี่ ถอยหลังก็ได้นะถอยหลังได้นี่เห็นไหม เดินหน้า โอ้โห กลับลำนี่เห็นไหมครับ คล่องตัวมากๆครับเนี่ยแม่จะคล่องตัวมากๆครับแล้วก็ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่ให้กำลังวัตต์ได้ค่อนข้างจะสูงมากๆเลย ทางนี้นะครับเขาจะมีไฟด้วยนะมีไฟ แอล อี ดี นะครับผมเนี่ยไม่ว่าเราจะเสียการทรงตัวไงนะครับเขาจะ ค่อนข้างที่จะทรงตัวดีมากๆครับเนี่ยถอยหลังก็ได้นะครับแบบนี้เลยนะเห็นไหม ไป ปุ๊บ ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ ประยุกต์นะครับผมใช้ในงานได้ ค่อนข้างจะหลากหลายจริงนะกับตัว MAD-BOAD นะครับผมอย่าลืมนะ MAD-BOAD ครับ สินค้านำเข้าจากต่างประเทศครับของเด่นๆนะฮะ จากตุ้ย แมดทอยนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่า มันๆอ่ะผมไม่รู้จะบอกเลยสุดยอดจริงเราดูการเล่นแล้วกันนะ คือเวลาเราเปิดสวิตช์นะเปิดสวิตช์เสร็จปั๊บเราเหยียบเลยครับ เหยียบเสร็จนะแล้วก็เหยียบเท้าอีกข้างครับแค่นี้เองครับเขาก็ส่งตัวให้เราเลยนะ ง่ายมากๆเลยตรงนี้ แบบนี้นะครับ หรือถ้าเราจะเล่นผาดโผนหรือยังไงก็ได้ครับ สมมติว่าจะสมมติผมจะย่อเข่าลงนะ เด็กก็เล่นได้ครับ ผู้หญิงก็เล่นได้ผู้สูงอายุก็เล่นได้วัยรุ่นยิ่งเล่นดีนะครับผมก็ สุดยอดครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ยัง เล่นไม่คล่องไม่ต้องกลัวเลยครับผมผมบอกได้เลยเล่นง่ายกว่าสเก็ตบอร์ด หรือว่าเล่นง่ายกว่าโรลเลอร์เบลดอีกครับเพราะว่าการทรงตัวเขามีคอมพิวเตอร์ช่วยในการทรงตัวนะครับผม ไม่ว่าจะเดินเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าถอยหลังครับจะช้าๆจะไวยังไงเงี้ย ไม่มีปัญหาเลยนะคือมันง่ายจริง ตรงนี้ครับ เนี่ยวิ่งไวได้ครับเนี่ย ไป ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไวเกินไปนะครับเขาก็จะมีความเร็วเตือนนะมันจะมีเสียงความเร็วนะฮะ สมมติผมวิ่งเร็วนะ โอเคนะครับหากท่านใดนะครับสนใจนะครับ สินค้านำเข้านะครับเท่ๆนะฮะจากตุ้ย แมดทอยนะครับอย่าลืมนะครับโทรสั่งซื้อได้เลยนะที่เบอร์ตามนี้เลยนะครับผม สีก็มีหลายสีให้เลือกนะครับผมยังยังไงอย่าลืมแล้วกันนะสินค้านำเข้านะครับ ก็จากตุ้ย แมดทอยนะศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ดนะครับย้ำนะ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ด ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม นะครับย้ำนะ ดับเบิลยู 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 ดอท แมดทอย ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับยังไงอย่าลืมติดตาม Subscribe กดกดติดตามผมใน YouTube ด้วยนะแล้วผมจะนำของเล่นเท่ๆเด็ดๆมานำเสนอต่อไปนะครับผม ยังไงวันนี้ตุ้ย แมดทอยขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าของเล่นเด็ดๆจะเป็นอะไรแล้วเรามาเจอกันวันนี้ขอตัวไปเล่นกันนะบ๊ายบาย เย้ ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย แมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด โอ้ต่อยคนเดียวมันน่าเบื่อจังเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราต้องมีคู่ต่อสู้ด้วยนะมันถึงจะเล่นมันนะ เดี๋ยวผมตุ้ย แมดทอยนะ จะเอาเจ้าน้องชายนะฮะตัวแสบนะครับเรามาต่อยกันดีกว่า มันถึงจะเล่นมันๆนะครับผมโอเคขอเชิญนะฮะ น้องชายตัวแสบของผมนะครับเต้ แมดทอย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าใครจะไปอยู่ใครจะไป
หลบหลบหลบ
เฮ้มา พลังแห่งบัวขาว